พี่แมนครับเรากังวลไหมครับพี่
เดี๋ยวขอโทษครับขอโทษ
ทำไมถึงมาวันนี้ครับทั้งที่หมายมาพรุ่งนี้ครับ
เปิดเลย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 
ทำไมพี่แมนตัดสินใจมาวันนี้ครับพี่
ข่าวด่วนดีเจแมนใบเตยเข้าพบพนักงานสอบสวนคดีพิเศษก่อนกำหนดพร้อมปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา จากกรณีที่กรมสอบสวนคดีพิเศษมีการเรียกตัวผู้ต้องหามารับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติม 16 รายในคดีแชร์ลูกโซ่ forex3d ในวันที่ 15 กันยายนนั้นซึ่งมีชื่อของดีเจแมนพัฒนพลและใบเตยสุธีวันพร้อมกับบุคคลธรรมดาอีก 2 คนที่เป็นแม่ข่าย 15 กันยายนคือวันพรุ่งนี้ค่ะแต่วันนี้ล่าสุดบ่าย 2 โมงดีเจแมนพร้อมกับใบเตยสองสามีภรรยาได้เดินทางไปพบพนักงานสอบสวนคดีพิเศษนะคะซึ่งเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมก่อนกำหนดค่ะ 3 ความผิดข้อกล่าวหาก็คือร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนตามกฎหมายว่าด้วยการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนประมวลกฎหมายอาญาและกฎหมายว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ดีเจแมนและใบเตยรับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมนะคะ แต่ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาค่ะและประสงค์ขอให้ข้อเท็จจริงในการแก้ข้อกล่าวหาและส่งเอกสารประกอบคำให้การต่อพนักงานสอบสวนคดีพิเศษเพิ่มเติมภายในวันที่ 30 กันยายนนี้ค่ะคุณผู้ชม ภายหลังจากที่พนักงานสอบสวน คดีพิเศษเนี่ยได้รับ แจ้งไปเรียบร้อยแล้วนะคะเขาให้การปฏิเสธมาก็มีการปล่อยตัวดีเจแมนกับใบเตยค่ะโดยไม่มีการควบคุมนะคะแล้วก็ยังไม่ได้วางหลักทรัพย์ประกันตัวอย่างใด ทีนี้ในส่วนของแม่ทีมอีก2รายเนี่ยปรากฏว่ามีการส่งหนังสือแจ้งมายังกรมสอบสวนคดีพิเศษไม่สามารถมาพบพนักงานสอบสวนคดีพิเศษได้ในวันที่15กันยายนขอเลื่อนค่ะไปวันที่16กันยายนแทนนะคะจริงๆแล้วเนี่ยทนายเจมส์เนี่ยก็เป็นทนายความของดีเจแมนแล้วก็ใบเตยนะคะก็เคยได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าดีเจแมนใบเตยเนี่ยจะไปเข้ารับทราบข้อกล่าวหาอย่างแน่นอนวันที่15กันยายนตามนัดแต่ว่าวันนี้ข่าวล่าสุดดีเจแมนกับใบเตยไปรับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมและให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะ หากคุณผู้ชมอยากสนับสนุนทีมข่าวยุคน และชื่นชอบการรับประทานน้ำพริกแมงดาหรือน้ำพริกปลาร้า สูตรเมืองน่านต้นตำรับของแท้จากพื้นที่ และแคบหมูเจ้าเก่าจากเมืองปัว เราขายเป็นชุดนะคะ น้ำพริกปลาร้าหรือน้ำพริกแมงดาเลือกได้ค่ะ ไปกับแคบหมูแบบนี้ในราคา 120 บาทเท่านั้น หากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจในคอมเมนต์หรือส่งมาทาง inbox ในเพจ EasyYukhon Normal Yukhon หรือ Easy New ได้เลยนะคะ หรือจะสั่งทางลิงก์ LINE แอดที่ปรากฏอยู่ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ